ไงงงเลย เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝน <laughs> รอพนนะ มาจากเมืองค่ะเพิ่งกลับมาถึงค่ะนี่คิดถึงมากเลย ลูกสาวอยู่กับแม่ตาย เมืองทาอาบน้ำไหมคะ ทากบหน่อยอาบน้ำ กบจอยกบผอมเลยนี่ <laughs> นอนให้พ่ออาบน้ำให้ค่ะนี่ อาบน้ำตอนเย็นนะคะ แม่แม่ FC อาบน้ำหรือยังคะมาอาบน้ำกับน้องปีนะ พูดอ่ะ ปีนขางไม่แล้วพลิกแล้ว ถ้าสวยแท้ลูกสาว โอ้โห <laughs> แจกของดีอีกผม <laughs> วันนี้ไฟดับทั้งวันนะคะ ไฟเพิ่งมา ตอน5 โมงเย็นพอดีกับแม่กลับมาจากเมืองพอดีเลย เออ พวน ตดให้ฟังผม <laughs> ตดได้ยินหอดใดต่อใดเลยพี่ปีเอ้ยบ่อยากอายเพิ่นเนาะโอ้ยเนาะลูกสาวแม่ อุ้ยอุ้ยคันคัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปีเพิ่นนะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะพี่แต้วเพิ่งเลิกงานกำลังกลับบ้านจ้าค่ะ กลับบ้านก็ ด้วยความปลอดภัยนะคะ ฉลองไม้กันสั่นใหม่แม่สมชาร์จแบตอยู่ค่ะ พี่ฝน ไม้กันสั่นใหม่กำลังชาร์จแบตค่ะ อันนี้เอาตัวเก่ามาใส่อยู่ค่ะนี่ วันนี้ไปรอดไหนจ๊ะ <laughs> พูดแล้วบุรีรัมย์ผุน <laughs> ผู้สาวนี่อยู่บ้านค่ะอยู่กับแม่ตายเฝ้าบ้าน อาบน้ำจะเข้านอนละค่ะนี่ เงียบทั้งวันเลยใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไฟดับ ไฟเพิ่งมา5 โมงนี่เอง ว่าดะเบิ่งขั้นขั้นขั้น โอ้ยแม่ตายกับขุดหลุมบ่เลาะตีวันนี้ ค่ำแล้วค่ะพี่ฝน พรุ่งนี้ค่อยจะเลาะค่ะนี่ ตอนนี้ค่ำแล้วค่ะ ดูแต่น้องนาโน โอ้โหเล่นขี้ดินแม่มาหอดพี่เลยสะเดิดพึ่งบัดหนึ่งแม่ตายไหม พรุ่งนี้บ้านเลิศรักจัดงานวันเกิดไหม จัดอยู่ค่ะ ตอนนี่แหละค่ะ ประมาณช่วงเย็นๆนี่แหละค่ะ จะได้ไปล้างผลไม้หรือเปล่า ต้องรอดูค่ะว่าต้องถามแม่เลิศรักก่อนว่าจะล้างตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้า ไฟมาแล้วเหรอ มาแล้วค่ะ ไฟผึ่งมาวัง 5 โมงนี่แหละค่ะ รถถังใหญ่เฮา เล่นดินคักเลยแม่ต่าย เจาะเป็นหลุมอีกแล้ว ตรงนี้ ตรงแม่ต่ายเคยผูก เราเอาปูนขาวมาโรยนะคะ โรยทิ้งไว้ก่อน สักวันหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กวาดออกนะคะ เอาน้ำขีดออก แต่ตอนนี้หนูมันมากเลย เออเฮ้อ เอาพ่อก็อาบไปวะ หนูสิถู พ่ออาบให้ เดี๋ยวหนูถูเองค่ะวะ คักขนาดเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย หางสิหลุดเด้อ คัน เล่นผู้เดียวบ่พอพุ่น ย่านพ่อกับน้องปีใหม่บ่ได้เล่นกับแม่บ่ได้เล่นดิน โบนดินมาให้เลยแม่ต่ายเฮา โอ้ย ป๊าด คือดับนานแท้ ไม่ได้ดูช้างใจจะขาด <laughs> คิดถึงพ่อกับแม่มากเลยเนาะพี่ปี ค่ะนี่ ส่วน แม่ต่ายตัวแดงแล้ว อาบน้ำให้แล้วค่ะนี่ ขัดตัวไว้ไปงานวันเกิดน้องเลิศรักพรุ่งนี้นะพี่ปี ค่ะ ขัดสีฉวีวรรณไว้ พรุ่งนี้จะได้ใส่ชุดสวยๆ โอ้ เขาเต้าแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ คน โอน เลือดลมดีคัก เขาเต้าเขาก็มีแฮงผายลมอยู่ ไปทางใดอีกนั่น ไปแล้ว เดินวนแล้วค่ะ อ้อมไปฝั่งนู้นแล้ว ไปเข้าเต้าฝั่งนี้เขาว่า <laughs> ฝั่งนั้นไม่ถนัด พี่ปีบอก แม่ต่ายเพิ่นก็เสียงดีดี พี่ปีอย่าทำเหมือนอ้วนนะ <laughs> ติดเต้า <laughs> ติดเต้าแม่เลยนะ แม่เล่นดินตัวแดงหมดแล้ว เอาหันทางใหม่ให้ลูก เอา โห เต็มจอเลย ใจสวย เอา คนใด คนใดสิเสียงดี สวัสดีค่ะพี่แขก แม่สมวันนี้ได้ผ้าตัดชุดให้ลูกสาวแล้ว แก้ตัวใหม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แขก ร่างสูงทั้งแม่ทั้งลูกเลย พ่อพี่ปีชื่ออะไรนะ แม่สม ยังกอดพ่อพี่ปีชื่อยังกอดทองเงิน พายทองเงินค่ะ พี่
สีดองเงินเขาวางสีดอง
สีดองเงิน
บ่แม่นทองเงินสีดองเงินเฉย
เอาแล้วปล่อยแล้วคุณ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปกินข้าวที่บ้านแม่วอนกันนะคะเย็นนี้ ปิ้งปลาหมอหน้าค่ะ กระตำทัวค่ะ เย็นนี้ เมนูเด็ด มีแฟนคลับส่งป้ายมาให้เลิศรักที่บ้านดาวมีเสื้อสวยของแม่สมนำโอ้ขอบคุณค่ะ แสดงว่าแม่ว่อนไลฟ์สดแม่นบ่ค่ะ ผู้สาวเขาเต่าอีกแล้ว <laughs> บ่อยากอายเลยเด้อค่ะนี่พี่ฝน เขาเต่าแม่ ตัวดำปึ๊ดเลย แม่บอกบ่มีน้ำดอกหลาแม่ว่า เอาไว้ให้น้องไว้ให้น้อง โอ้แม่นจ้าเพิ่นนะ พอดีล่ะค่ะมื้อแลงนี่ไปกินข้าวบ้านเพิ่นก็สิได้ไปเอาเสื้อสวยล่ะค่ะ ก็ขอบคุณเสื้อสวยๆนะคะจากแม่ FC นะคะ โอ้ปุ่น เพิ่นปุ่นแม่ว่อนค่ะแม่ว่อนสงสัยเอาของมาให้แม่เลือดลักค่ะนี่ แม่วอนขี่มอไซค์ไปบ้านน้องเลือดลักนะคะ พี่ส่งเสื้อหนาวไปกับแม่วอนอีกไม่กี่วันคงถึงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ พี่อะไรคะนี่ NO double K แปลว่าหยังพอ NO double K แปลว่าหยัง เรียนแบบน้อง
NO ก็อกอก <laughs>
เรียนแบบน้องชายเหรือลูก
อก NO
<laughs> นก
นกเออนก
นกนก แมนบอ
เน็กเน็กโอนก นก NO
นกแก้วใช่ค่ะเสียงนกแก้วพรุ่งนี้วันเกิดพี่รอรอบอกใช่ค่ะพี่ฝน พรุ่งนี้วันเกิดพี่เลิศรัก พี่แก้วโรงพยาบาลโอ้ค่ะรู้แล้ว <laughs> พี่แก้ว ขอบคุณนะคะพี่แก้ว เดี๋ยวจำโปรไฟล์ไว้ก่อนบัดนี้ N O W K โอ้นกแก้วจ้ะเพิ่นนะ นกแก้ว <laughs> น่ารักมากๆเอ๊ะเสียงแม่ตายไหม โอ้ คนดู38ท่านกดยอดไลค์31ท่านแล้วขอบคุณมากๆนะคะก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์โมเมนต์กดแชร์ด้วยค่ะกดแชร์ <laughs> แม่ลูกคุยกันน่ารัก แม่จะพูดเก่งนะคะนี่แม่ตายนี่เสียงเอ็ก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 เลย พูดเก่งมากๆเขาตาเต่าลูกสาวกระได เบิงเบิงเบิงกี่โปเพิ่นสวดออกไหม <laughs> โชว์ตูดแล้ว ท่วงกี่โปบ่ได้เลยเนาะ หันตูดมาใส่แม่เลย แม่ต่ายคงมีความสุขนะคะใช่ค่ะ รักนะสาวสวย สวัสดีค่ะ คุณแม่ทองสุข รักเช่นกันนะคะ รักทุกท่านเลยค่ะ ปกตินี่พี่ปีถ้ามาอยู่กับแม่นี้ก็จะเปรี้ยวเป้าเปรี้ยวเป้านะคะ แต่วันนี้เงียบ โอ้ยสิจุบแม่ติ วน ถูต้นไม้อ่อน โอ้ยดูแม่ต่ายเหมือนมีน้องนะคะ <laughs> ดูค่ะดู ลูกสาวมาถูขัดผิวแน่บ่ได้เลย ร้องเรียกใหญ่เลยแม่ต่ายเรา ไม่ยอมให้ลูกห่างนะคะ นี่ก็เหมือนพี่ปีละค่ะ ห่วงน้องดาว พี่ปีห่วงน้องดาวยังไงแม่ต่ายก็แบบนั้นเลยค่ะนี่ห่วงลูก ขาหายดีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ต่ายก็มีความสุขได้คอเคลียร์กับลูกสาวแสนสวยค่ะ พี่ปีตัวเล็กเลยเมื่ออยู่ใกล้แม่ต่าย <laughs> คอเคลียร์กันลงไป เขาเต้าข้างนั่นแล้วก็เขาเต้าข้างนี้อยู่ นี่แม่ต่ายเขาบอกลูกนะ เอาลองเบิ่งอีหละค่ะว่า สวัสดีค่ะพี่วัฒนา สวัสดีคุณพรนิสานะคะ โอ้ย อาบปะแป้งให้แม่แล้ว ดูแต่ช่องช้างจนฝันเห็นช้าง <laughs> แม่ต่ายมีลูกกี่เชือกแล้วแม่สมนี่ล่ะค่ะเชือกแรกค่ะ พี่ปีนี่ล่ะค่ะ ลูกเชือกแรกของแม่ต่าย ได้เข้าเต้าก็มีความสุข แม่ลูกบอกกันรั่วๆ แม่ต่ายนี่คุยเก่งค่ะนี่แม่ต่ายนี่ นั่นลูกไปถูเนี่ยกับบ่ได้ <laughs> บอกลูกอย่าไปไกลอย่าไปไกล แม่สมช้างเอางวงเคาะพื้นหมายความว่ายังไงจ๊ะ ก็ เขาดีใจค่ะพี่แขก เขาดีใจ หนึ่งคือดีใจ สองคือเรียก ตีเรียกให้ลูกกลับคืนมา คุยเก่งจังแม่ต่าย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะตโนตแม่ต่ายกี่ปีแล้วแม่สม19แม่นบ่พอ แม่ต่าย19ปีบ่19แล้วค่ะ แม่ต่ายเรียกพี่ปีรีบมาเลย <laughs> แม่ต่ายนี้19ปีนะคะ อายุ19ปีแล้ว โอเคขอบคุณจ้ะค่ะ พี่แขก เฮ้ยหวงลูกแห้ง คุณแม่ยังสาว <laughs> สาวแล้วก็สูงด้วยค่ะนี่เฮ้ย สวัสดีครับแม่สมพ่อเสมสวัสดีค่ะคุณสายชน วน ขุดหลุมอีกล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำกลัวไม่มีกลัวว่าจะไม่มีน้ำใช้นะคะ ขุดหลุมไว้เก็บน้ำเองเลยแม่ต่าย คิดถึงลูกอย่างแรงแม่ต่าย ไงกุ๊บเลยนะ กดไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณนะคะเขาคงมีความสุขมากนะคะใช่ค่ะพี่แก้ว ถ้าเป็นคนคงสวยเนาะสูงใหม่นะ <laughs> ถ้าเป็นคนนี่ก็หุ่นดีล่ะค่ะนี่พี่ปีขุดหลุมทำสระเหรอ แม่ตายแล้วค่ะนี่ขุดหลุมเฮ็ดสระไว้ ล่อน้ำค่ะนี่ เขากลัวว่าจะไม่มีน้ำใช้ส่วนตัวหรือเปล่าแม่ตายเรา น้ำก็ไม่ค่อยไหลอยู่ คือหาวดองดองแม่ตาย <laughs> หาวค่ะดีใจค่ะสวัสดีตอนเย็นค่ะน่ารักทั้งคู่ที่ญี่ปุ่นชัดเจนดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้จากญี่ปุ่นด้วย พักก่อนแม่สมเพิ่งเลิกงานกำลังเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวดูย้อนหลังก็ได้จ้า ขอบคุณนะคะพี่พิมพ์ เดินทางกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยนะคะทุกๆท่านนะคะถ้ากำลังเลิกงานอยู่นะคะ สะอนุดาน <laughs> สวัสดีครับ อิสราเอลชัดครับโอ้โหขอบคุณนะคะคุณแมนยูอินดี้ คุยอย่างกันเนาะสองคนแม่ลูกคุณพอพาพี่ปีเขาบ้านแล้วค่ะค่ำแล้ว วันนี้ไปบ้านแม่ดาวไหมคะไปอยู่ค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้าน้องพิมพ์ นานจะได้ดูสดน่ารักจังแม่ลูก <laughs> ขอบคุณค่ะ แหมลูกไปแล้วจังคอยมากินอ่อยได้ค่ะนี่ อย่างสิมาจุบบ่จุบทรงใต้จุบแม่แม่ FC บ่ นอนหลับฝันดีจุบจุบโอ้โห แม่ต่ายจุบจุบนะคะนี่ราตรีสวัสดิ์แม่ต่ายบอก นอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนค่ะ คุณพี่พิมพ์คิดถึงค่ะ <laughs> นี่ถ้าลูกอยู่ไม่กินนะคะ ลูกไม่อยู่แล้ว ค่อยกินหญ้านี่ ลูกอยู่แล้วก็ห่าวค่ะข้าแต่หยอกกันสวัสดีค่ะดูประจำค่ะกดไลค์และแชร์ให้อยู่นะคะ ดูหมูอ้วนดาวตั้งแต่เกิดขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านนะคะ นี่ เสียงหวานเสียงอ่อนโอ้ยคือมืดแล้วบัดนี้พี่น้อง แม่สมเดียวคุยเก่งแล้วค่ะดีแล้ว คุยเก่งขอบคุณค่ะ มืดเร็วจัง <laughs> ค่ะบ่แม่นตอนนี้ก็บ่แม่นจะ6 โมงกว่าแล้วบ่ค่ะเกือบจะทุ่มแล้ว อนุบาลช้างโขงรอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ บอกพ่อดาช่วยช้างที่วังทะลุด้วยนะคะอาหารก็ไม่มีโอ้ เดี๋ยวบอกให้นะคะ 18:06 โอ้ สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดียามเย็นนะคะ นี่ อะไรนะ โรงพี่ปีห้องพี่ปีก็มีไฟนะคะโอ้ยคือแนมบ่เห็นไฟเนาะบัดนี้เนาะไฟ สนับสนุนโดยแม่รีนะคะ สวัสดีจ้าคุณแม่คุณพ่อปีใหม่สวัสดีค่ะ ยืนกินแบบชิวๆค่ะ แม่กับลูกอยู่ใกล้กันนะคะ วันนี้ไปกินข้าวบ้านดาวกันบอไปยุค่ะ วันนี้เราจะไปกินข้าวที่บ้านน้องดาวนะคะมี ปิ่งปลาหมอค่ะ80ท่านแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวจะไปดูบ้าน น้องเลิศรักก่อนว่าเขาจะล้างผลไม้หรือเปล่าตอนเย็นนะคะ อยากนำเด้ <laughs> รอเบิ่งนะคะรอติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอดูกินส้มตำนะคะ โอเคค่ะพี่แก้ว สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะราตรีสวัสดิ์ตอนนี้นะคะแม่สมแม่ต่ายนี้เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆแมนค่ะแมนไปนำบ่ได้ตีไปไปพี่ฝนย่างซ้อนท้ายเด้อ เดินซ้อนท้ายไปเลย นั่นไป ไปล่ะคือตาเลินเลย <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ พี่ฝนหัวลอยอีก <laughs> บอกเดินซ้อนท้าย